เหรอเนาะโอเคค่ะตัวแทนหนึ่งท่านนะคะ ลงมาไหมคะ
ภาพด้วยค่ะ แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ การตอบสนองกับผู้คนนะคะให้เป็นเชิงบวกอะค่ะ สร้างบรรยากาศที่ดี แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบุคคลด้วยค่ะ
อืม
ก็ได้ทราบว่า บุคลิกภาพก็ไม่ได้เป็นภาพปรากฏภายนอกอย่างเดียวค่ะ เป็นเรื่องจิตใจด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ให้เห็นส่วนเปิดก็คือเวลาโชว์ก็โชว์ส่วนที่ เขาไม่ให้เขาเห็นส่วนเปิดค่ะ อย่างใช้ผ้าเช็ด เช็ดปากก็พับเก็บอะไรค่ะ ก็เลยคิดว่าจุดสำคัญน่าจะเป็นเรื่องความใส่ใจกับคนรอบข้างด้วยค่ะก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอเค
มันต้องรื้อการแต่งตัวใหม่เลย
อืม
<laughs> มีบุคลิกภาพหลายอย่างค่ะที่ต้องปรับปรุงอะไรมาได้รับความรู้หลายอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ